ทัวร์ลงแบบไม่ให้อภัยค่ะ โซเชียลรับไม่ได้อูนชนิสรา call out แต่แจ้งเหตุสุดวิสัยบินกลับจากต่างประเทศไม่ได้อดเลือกตั้งเจอ FC สวนคำว่าหน้าที่คนไทยค่ะ กลายเป็นควันหลงหลังเลือกตั้งที่ทำเอาสังคมโซเชียลเดือดไปตามๆกันนะคะ กับกระแสที่คนดังไม่ได้ไปเลือกตั้งค่ะ ทั้งเรื่องการเลือกตั้งล่วงหน้า และเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งานนี้ค่ะทัวร์ลงถึงสาวอูนชนิสราหรือว่าอูนไดมอนด์เกรนนักธุรกิจสาวและอินฟูชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเฮอร์ไมโอน้องแบบเต็มๆเลยแหละค่ะ เมื่อมีคนได้เข้าไปถามเจ้าตัวว่าได้ไปเลือกตั้งไหมเพราะเห็นว่าอยู่อเมริกาในช่วงนั้น ซึ่งอูนนะคะก็ได้ตอบกลับไปตรงๆว่า ปีนี้ปีแรกเลยที่กลับไม่ทัน plan เดินทางเปลี่ยนกระทันหัน โชคดีเขตนี้ผลออกมาลอยตัว โดยการตอบกลับข้อความของอูนนะคะทำเอาแฟนคลับที่ติดตามคอมเมนต์รัวๆบอกว่าผิดหวังมาก เสียดายที่มีทัศนคติที่ดีแต่อีกมุมค่ะหลายๆ คนก็มองว่าอูนจริงใจจะตอบตามจริง ทั้งที่รู้ว่าตอบแล้วทัวร์ลงแน่นอนจะโกหกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วก็ได้ เลยทำให้เรื่องนี้ค่ะกำลังเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เพราะว่าที่ผ่านมานะคะสาวอูนชนิสราค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ออกมา call out ประเด็นต่างๆ ทางการเมืองอยู่บ่อยๆ แฟนคลับก็ไม่คาดคิดว่าพอถึงเวลาแสดงออกหนึ่งเสียงผ่านการเลือกตั้ง เจ้าตัวกลับเพิกเฉยค่ะ ขณะที่อูนนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเหตุผลที่กลับมาเลือกตั้งไม่ทันบอกว่าเราเข้าใจความโกรธของทุกคนนะ เรื่องการไม่กลับไปเลือกตั้ง ซึ่งปกติการบินไปกลับสำหรับเราไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ในช่วงวันนั้นมีเหตุผลที่เราไม่สามารถบินได้ และยังออกมาอธิบายไม่ได้ในตอนนี้ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่เราทำอะไรได้ในตอนนั้นเราพยายามทำเต็มที่ค่ะ ยังเชื่อในความสำคัญของการใช้สิทธิ์และมองว่าทุกเสียงมีค่าเสมอค่ะ มีคนเยอะมากบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องคอเอาหรือออกมาพูดใดๆในประเทศประชาธิปไตย คนที่มีเหตุจำเป็นทำให้ไปเลือกตั้งในวันเลือกตั้งไม่ได้ ก็ส่งเสียงด้านอื่นได้คอเอาได้ สนับสนุนพรรคการเมืองที่เราชอบได้ ในฐานะประชาชนที่จ่ายภาษีแบบไม่หลบเลี่ยงเลย เรามีสิทธิทุกประการและความจำเป็นที่ว่าก็ไม่เหมือนกัน ถ้าแค่อยู่ปกติก็คงบินกลับมาเลือกจำเป็นคือจำเป็นจะคิดอะไรก็คิด แต่ไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน สร้างกฎเกณฑ์ใหม่กับสิทธิ์คนอื่นค่ะปล.แจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วค่ะ หลายคนที่ก็ติดตามนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเสียงแตกเป็นสองฝ่ายค่ะ ทั้งเข้าใจเหตุผลและมองว่าคำแก้ตัวไม่สมเหตุสมผลค่ะ โดยบอกว่าเรียกร้องให้ตายแต่พอมีโอกาสแล้วไม่ลงมือเท่ากับไปเลือกตั้ง ก็คืออุบาทอยู่ดีนะคะ แถมอันนี้เริ่มที่ตัวเองด้วยซ้ำโคตรจะแปลก ที่โดนสังคมว่าเยอะไม่ใช่แค่ไม่สะดวกมาแต่เพราะ 1 หัวใจสีส้ม 2 คำว่าผลลอยตัว จริงๆไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นเลยค่ะ มันคือเราไม่ได้ทำหน้าที่ของเราแต่ได้ผลที่ต้องการ ถ้าคนคิดแบบพี่สัก100 คนไม่ต้องไปก็ได้เพราะถึงไม่มีฉันก็ชนะอยู่แล้ว จบกันเลย นี่ว่าพี่น่าจะโดนว่าเพราะคำพูดมากกว่าที่ไม่ได้ไปอีกค่ะ มันไม่ใช่สิทธิ์แต่ว่ามันเป็นหน้าที่นะคะ ซึ่งก็มีแต่อินฟูเนี่ยมาเมนให้กำลังใจกันเอง อย่างว่าคนพวกนั้นไม่ได้รับผลกระทบอะไรแถมที่ตัวเองก็มีฐานแฟนคลับเป็นชนชั้นกลางและชนชั้นรากหญ้าซะส่วนใหญ่ที่ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศตัวเอง มันอาจจะจริงที่หนึ่งเสียงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ถ้ามีคนมาอ่านโพสต์ของคุณอูนโพสต์นี้แล้วคิดเหมือนกัน แล้วอีก4 ปีเขาไม่ไปเลือกตั้งล่ะ ตามนั้นแหละค่ะ ยังไงผลก็ลอยตัวเนาะ ผู้รักมากดีเขาไม่กระทบอะไรอยู่แล้ว สู้ๆนะคะทำลอยตัวต่อไปค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์แรงมากจริงๆ ทางนี้เนี่ยก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ ว่าเหตุจำเป็นที่ทำให้บินกลับไทยมาเลือกตั้งไม่ได้นั้น คืออะไรกันแน่ แต่งานนี้ค่ะโอ้โหทัวร์เนี่ยรุนแรงลงไปเต็มๆนะคะ แม้ว่าเพิ่งจะได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับ ที่เพิ่งออกมาตอบโต้ปมเรื่องสร้างดิสนีย์แลนด์ที่พรรคการเมืองเอามาปั่นกระแสหาเสียงไปก่อนหน้านี้ค่ะ